นิทานอีสป เรื่องหมาจิ้งจอกหางด้วน หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งหลุดออกจากกับดักของนายพรานมาได้ เพราะดิ้นหนีจนหางขาดติดอยู่ที่กับดัก หมาจิ้งจอกรู้สึกอับอายมากที่หางด้วน เมื่อกลับเข้าฝูงจึงพูดจาหว่านล้อมให้หมาจิ้งจอกทุกตัวตัดหางทิ้ง จะได้หางด้วนเหมือนกับตน เฮ้ๆ ข้าเพิ่งคิดออกว่า หางที่เป็นพวงยาวนี่มันช่างเกะกะรุ่มร่ามจริงๆ วิ่งก็ช้า ข้าจึงตัดหางทิ้งซะ ทำให้สง่างาม และวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย พวกเจ้าน่าจะตัดหางทิ้งเหมือนกับข้านะ หมาจิ้งจอกเฒ่าตัวหนึ่งรู้ทัน จึงกล่าวขึ้นว่า จริงๆแล้วเจ้าอับอายที่ไม่มีหาง ก็เลยคิดจะให้พวกเราตัดหางทิ้งเหมือนอย่างเจ้าใช่ไหมล่ะ หมาจิ้งจอกตัวอื่นได้ฟังก็พากันเมินหน้าหนี ไม่มีตัวใดหลงเชื่อหมาจิ้งจอกหางด้วนเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่ตนเห็นว่าน่าอับอาย ก็ไม่ควรหว่านล้อมให้ผู้อื่นเห็นดีด้วย